ตอนนี้กำลังปักเลข0อยู่นะคะ เลข1เสร็จแล้ว101ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ วันนี้คุณลูกค้านะคะนำเสื้อนะคะมาให้ทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราปักให้นะคะ คุณลูกค้านะ ขอบพระคุณนะคะ สนใจนะคะ สนใจนะคะ เสื้อม่อฮ่อมปักมือ 101 สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ จะรับของคุณผู้หญิงไซส์อะไร จะรับของคุณผู้ชายไซส์อะไรก็สามารถทักเข้ามาได้เลยค่ะ 0890416008 0890416008 ร้านแม่มะลิผ้าไทย ยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยเนาะ ชอบนะคะ ผลิตภัณฑ์สินค้ารุ่นไหนแบบไหนบอกได้เลยนะคะ คุณลูกค้านะ เรามีนะคะ ผลิตภัณฑ์สินค้าผ้าไทย ของขวัญของฝาก ของชำร่วย ของที่ระลึกคุณลูกค้าขาเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ทุกๆเทศกาลเลยเนาะ งานแต่งงานบวชงานบุญงานขึ้นบ้านใหม่ รวมไปถึงเทศกาลงานเกษียณด้วยนะคะ คุณลูกค้านะ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะคะ นี่เลยค่ะ กำลังปักเลข0อยู่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นะคะ สวยๆค่อยๆปักนะคะ ตอนนี้กำลังปักเลข0นะคะ
แหมนึกว่าต้มให้ฉันด้วย
สวยไหมคะลูก
สวย ตัวใหม่เหรอ
อันนี้ลูกค้า เอาเสื้อมาให้ที่แม่ปักค่ะ
อุตส่าห์บริการล้างแกะพลาสติกให้แล้ว ยังต้องมาต้มให้อีกเหรอ
<laughs> Take care เหรอลูก Take care take care เนอะ ขอบคุณนะคะลูก สวยไหมคะลูก
โอ้โห
เอาลองวะ
แม่เป็นไง พอคุณลูกน้อยไม่หยุด งอนเลย
<laughs> งอนเหรอลูก
น่ะ น่ะ นอนเหงาเหงา ได้ลุกขึ้น
ส่วนนี้มันตก
พัดลม
ฉันว่ามันระเบิดแน่เลย
โอเค เลข0เสร็จเรียบร้อยแล้ว ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ สำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่ชื่นชอบสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อสั่งปักเข้ามาได้เลยนะคะ จะส่งผ้ามาให้ที่ร้านปักหรือว่านะคะ คุณลูกค้าจะ สั่งเป็นเสื้อหม้อห้อมเนาะ เสื้อหม้อห้อมปักมือ 101 ก็คือคุ้มค่าคุ้มราคาเลยนะคะ คุณลูกค้านะ ราคาตัวละ 590 บาท ราคาตัวละ 590 บาทนะคะ สำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจก็สามารถติดต่อสั่งปักเข้ามาได้เลย เดี๋ยวทางร้านปักให้นะคะ ขอบพระคุณทุกๆออเดอร์ที่สั่งเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แล้วต้องปักให้ <laughs> นะคะ ใช้ระยะเวลาการปักเหรอ ก็ ช่วงนะคะ ช่วงที่นุ่มใช้ระยะเวลาการปักช่วงนี้ก็จะเป็น 6 โมงเย็นเนาะ 6 โมงเย็นถึง 4 ทุ่มนะคะ นุ่มก็จะนั่งปักอยู่ตรงนี้แหละค่ะ นะคะ ปักอยู่ที่บ้านนะ คุณลูกค้าค่ะ ขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะ ชื่นชอบเนาะ ชื่นชอบผลงานนะคะ ของร้านแม่มะลิผ้าไทยนะ รอบนี้นะคะ เราก็จัดให้ในรูปแบบของเสื้อปักมือ 101 จ้า นี่เลยค่ะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ให้คุณลูกค้าได้ดูได้ชมไปพร้อมๆกันด้วยนะคะ ไปติดกระดุม โอเค ชัดอยู่เนาะ โอเค ต่อไปก็จะเป็นปักเลข1นะคะ สวยไหมคะ ตอนนี้กำลังปักเลข1อยู่นะคะ
เสียงงานน้องเขาเนี่ยแต่ก็ค่อยๆวนอยู่ที่แรกก็รู้สึกว่าเขาแต่เราก็ความรู้สึกว่า พร้อมที่จะปรับเปลี่ยนแล้วด้วยความที่ผมก็ไม่ค่อยมีเวลาได้ฟังเพลงจากเขา เวลาเขาเล่นเพลงอะไรนอนบ้านก็ ก็ด้วยความที่ผมเป็นคนที่แบบว่ารัก แล้วก็ชอบฟัง ก็เลยไม่ค่อย ได้เข้าไปฟังเท่าไหร่ก็เลยไม่มีโอกาสเข้าไปฟังแต่ว่าโอเคครับแต่ว่าก็ทำให้รู้สึกว่าการปรับเปลี่ยนณตอนนั้นเวลานั้นมันก็ต้องปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ว่า โจทย์ต้องการอะไรและสื่อไปแบบไหน ครับประมาณนั้นครับ ครับขอบคุณครับ สาวๆครับน้องลิซ่า
พี่เบลอยากนะคะก็บอกว่า ใช้ได้ มากๆค่ะเพราะว่ารู้สึกว่า มันยากตั้งแต่เริ่มที่แบบ ทั่วไปค่ะก็ยากในเรื่องสัดส่วนแล้วก็ มีการร้องแต่ว่าพี่เบลก็สามารถแต่งเพลงร้องออกมาได้ดีมากๆคิดว่าทุกคนน่าจะใช้เพลงของและออกมาแน่นอน คิดว่าน่าจะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
สาวอะเพลงเนี้ยมันจะยากจะได้เลย คือของ สง่า คือร้องแบบสง่าแล้วก็ รู้สึกว่าเมโลดี้ดี คมโสดสุดๆแม่เลิศ ขอบคุณค่ะ
ครับผม อาโนตครับ
ตอนเรารอเขาซ้อมกันนะครับในห้องพักก็ ใกล้ๆเนี่ย มันแว่วๆ มันร้องอย่างไร เอ๊ะทำนองนี้มันทำนองใหม่หรือเก่าวะ แล้วใครร้องวะอย่างนี้นะ ก็ฟังครับ หลังจากซ้อมไปเที่ยวแล้วก็แว่วมาอีก ตอนนี้ก็บ้านผมเงียบๆฟังก็พยายามด้วยการไม่ให้เสียมารยาทที่จะเปิดเข้ามาฟังก็ได้ตั้งใจฟัง ซึ่งเสียงร้องจาก ทำไมเนื้อเสียงเวลาร้องมันนิ่มนวลแล้วมันได้อารมณ์มาก ก็มีความรู้สึกว่า ใครวะ แต่พอเป็นเบลร้อง เรียก
สวยเนาะดูสิอันนี้เลข1ค่ะใกล้เสร็จแล้วนะ
มาเรื่อยๆ
ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณที่อยู่ด้วยกันนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์นะคะกดติดตามกด Subscribe นะคะที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยด้วยนะคะพี่ๆจ๋า ขอบพระคุณทุกๆออเดอร์ที่สั่งทำเข้ามาด้วยนะคะ
เด็กรุ่นใหม่ฟังได้
เสื้อหม้อห้อมปักมือ101เราสามารถสวมใส่นะคะไปทำงานในวันผ้าไทยได้เลยนะสวมใส่ไปทำงานในวันผ้าไทยได้เลยนะคะเพราะว่าเสื้อหม้อห้อมเนาะเสื้อหม้อห้อมนะคะใส่ที่ไหนก็รู้นะคะว่าเป็นแบบเนาะเป็นไทยเป็นผ้าไทยอย่างเงี้ยค่ะคุณลูกค้าก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยเนาะแต่นุ่มปักให้นะคะเสื้อหม้อห้อมปักมือ101นะอัตลักษณ์นะคะความเป็นร้อยเอ็ดอีกหนึ่งรูปแบบแล้วกันเนาะกับเสื้อผ้าไทยเสื้อหม้อห้อมปักมือ101นะคะสร้างสรรค์ผลงานโดยร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราคุณลูกค้าคะถ้าคุณลูกค้านะคะชื่นชอบเนาะในฝีมือชื่นชอบในผลงานนะคะของร้านแม่มะลิผ้าไทยก็ฝากช่วยสนับสนุนนะคะอุดหนุนนะคะเสื้อนะคะหม้อห้อมปักมือ101นะคะใครๆก็ใส่ได้ใครๆก็ใส่ได้ค่ะเพราะว่าเสื้อหม้อห้อมเนาะเราใส่ได้ทั่วไทยอยู่แล้วใช่ไหมคะคุณลูกค้าคะใส่ได้ทั่วไทยอยู่แล้วแล้วยิ่ง ผ้านะคะที่นุ่มเลือกเนาะนำมาตัดเสื้อม่อฮ่อมเป็นอะไรที่ใส่สบายมากๆนะคะเพราะว่านุ่มเลือกผ้าฝ้ายฟอกนะต้องขอบอกว่าเป็นผ้าฝ้ายฟอกใส่สบายแล้วก็ไม่ร้อนค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจนะคะก็สามารถติดต่อสั่งปักเข้ามาได้เลยนะคะ 0890416008 ค่ะ 0890416008 งานผ้าไทยผ้าทอวันนี้คุณลูกค้าคะสวยแล้วก็คลาสสิกมากๆนะคะถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยจ้านี่เลยค่ะ
จะแต่งเพลง
สวยไหมคะ
ไม่รู้ไม่ใช่ว่าฟังแล้วเนี่ยสบายใจ แต่ก็จะแต่งเพลงทุกวัน
สวยสวยสวยนะคะใกล้จะเสร็จแล้วนะขอบพระคุณทุกกำลังใจนะคะที่เข้ามาดูเข้ามาชมกันในตอนนี้นะคะฝากกดไลค์นะฝากกดไลค์กดติดตามนะคะกด Subscribe นะคะที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยด้วยนะคะพี่ๆจ๋า
คือ โดยไม่ได้คิดว่าเป็น
โอเค
แต่ผมวิเคราะห์ได้จาก อะไรอย่าง นายกย่อง ถ้าจะมีเรื่องพัฒนาต่อผมมองว่าการมีหมู อะไรหลายอย่างมันอาจจะได้รองเลยก็ต้องมีคะแนนการเรียนต่ำ
โอเคเลขหนึ่งเรียบร้อยค่ะ สวยไหมคะ ถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจนะคะก็สามารถติดต่อสั่งปักเข้ามาได้เลยนะคะอันนี้ก็จะเป็น101นะคะที่ปักเรียบร้อยแล้วนะคะตรงนี้เราก็จะปักเป็นดอกไม้1ดอกนะคุณลูกค้าค่ะเราก็จะเป็นปัก101ไปอีก1 2 3 4นะคะคุณลูกค้าค่ะอีก4เซตค่ะปัก101แบบนี้อีก4เซตนะคะบริเวณคอเสื้อนะคุณลูกค้าค่ะถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจนะคะสามารถติดต่อสั่งปักเข้ามาได้เลยนะเพราะว่านุ่มปักเองเนี่ยค่ะเหมือนที่คุณลูกค้าได้ดูได้ชมอยู่ตอนนี้แหละค่ะถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจนะคะก็สามารถติดต่อสั่งปักเข้ามาได้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นดอกไม้นะคะ
เราก็คะแนนเข้มข้น แต่กรรมการก็ทำหน้าที่กรรมการไม่ใช่เอฟซี วันนี้ถ้ามองที่รสชาติกับสีตัดสินไม่ได้ สุดท้ายก็มาเปรียบเทียบกันที่การร้อง ซึ่งมีความรู้สึกว่า บาดแผล ต่างคนก็ต่างมี แต่ดูเหมือนว่าอีกฝ่ายมีมากกว่าก็ขออนุญาตให้ฝ่ายน้ำเงินคะแนนน้อยครับ
สวยไหมคะ นี่กำลังปักเป็นรูปดอกไม้นะคะ สวัสดีค่ะ ฝากกดติดตามนะคะ ฝากกดไลค์นะ กด Subscribe นะคะ ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ เป็นดอกไม้ นี่ก็ฝากกดไลค์นะคะ กดติดตาม กด Subscribe นะคะ รวมไปถึงนะคะ สนใจสั่งซื้อเนาะ เสื้อม่อฮ่อมปักมือ 101 นะคะ ผลงานการปักของนุ่มนะคะ ก็ฝากนะช่วยพี่ๆฝากพี่ๆนะคะ ช่วยอุดหนุนสนับสนุนนะคะ ผลิตภัณฑ์สินค้าจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราด้วยแล้วกันนะคะ ขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านมากๆเลยนะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพราะว่านุ่มก็มีไลฟ์สดนะคะ ทุกๆวันนะคะ แล้วก็มีนะคะรีวิวสินค้าเยอะแยะมากมายนะคุณลูกค้าค่ะ ให้คุณลูกค้าได้ดูได้ชมกันด้วยเนาะ คุณลูกค้านะคะสะดวกใช้เมื่อไหร่นะคะ หรือว่าจะได้ใช้ของวันไหนนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะ เดี๋ยวทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราจัดให้เลยจ้า ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยเนาะ เดี๋ยววันนี้โอเค เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ตัดคลิปนี้ก่อนละกันเนาะ คุณลูกค้าค่ะ เดี๋ยวตัดเป็นวิดีโอตรงนี้ลงก่อนละกันเนาะ ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะคะ ที่นะคะมาให้กำลังใจนุ่มในวันนี้พี่ๆค่ะ ดีใจแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ นี่ก็เสร็จละ นี่ก็จะเป็น1เซตค่ะ จะมี 101 แล้วก็มีดอกไม้นะคะ น่ารักน่ารักแบบนี้เพิ่มเติมนะคะ จะเป็นดอกนะคะ ดอกไม้น่ารักน่ารักนะคะ ดอกอินทนิลน่ารักน่ารักแบบนี้เพิ่มเติมให้อีกนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลย ถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจ สามารถติดต่อสั่งทำเข้ามาได้เลยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นปัก 101 ค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยด้วย ขอบพระคุณมากๆค่ะ